สวัสดีจ้า ย่าก็มา อัปเดตให้เบิ่งเลาะเฮือนอีก เอาน้องปาล์ม มาแต่โรงเรียนแล้ว อาผู้ไปฮับย่าบ่ไปฮับมื้อนี้ เฮ็ดอีหยังหมดแล้วบ่ลูก
เฮ็ดเสร็จแล้ว
มานั่งดู เฮ็ดอีหยังเนี่ย
นึ่งข้าวล้างถ้วย
เฮ็ดหยังกินแลงเฮามื้อนี้
ฮะ เจียวไข่ มีแต่ไข่
กินแต่ไข่ถ้ามื้อใดก็ได้ เฮ็ดอันอื่นน่ะเป็นหยัง เอาบักหุ่งมาตำเจียวไข่ เก็บยอดผักขาอ่อนๆมากินกับ แล้วก็ลวกผักขึ้นจักหน่อย พ่อพอได้มาบ่
ยัง
เอาจับท้ายให้แม่อันเนี้ยท้ายไปน้ำมันนี่แหละ เอาไปให้แม่แม่พ่อพ่อเพิ่นเบิ่งว่าอีหลาเลิกเรียนมาเฮ็ดอิหยัง ยามนั้นยามเฮ็ดเวียกเฮือนก็จังถ่ายเพิ่นเบิ่งสิอีก <laughs> ถ่ายกันไปถ่ายกันมาอยู่นี่ล่ะ
มีตั้ง ฮะ
วิ่งไปทางไหนนี่
สวัสดี
สวัสดีจ้า
เฮ็ดหยัง
กล่อง แตกเลย เนี่ยมันเป็นกระจก
อย่า
ที่มีก้อนเมฆเลย
คุณ
ตกเป็นไอ้กระตาเจ้าของ
ถึงเพื่อนเขา เล่งดี
เห็นทายว่ามันสิถึงยัง
ๆบ่ถือ
ถูกถังขยะ
มันสิถือกระจกเพื่อนเขาเด้อ จับสลากได้หยังคิง
อัน แม่ขนมอ่ะ ขนมยังอะไรเอแลมได้ยัง
ได้ยาสระหัว กับสบู่
สบู่อหย่าง สบู่เหลวหรือว่าสบู่ก้อน
สบู่ก้อนแล้วนะ
นกแก้ว หอมบ่
ครับชุดเครื่องเสียงแซะหมูวัวชำแหละมาใหม่ๆสนที่สนใจเชิญครับ
เอา มันจะมีเพลงตัดขึ้นมาอยู่เลย
เนื้อหมูสดมาแล้วครับเนื้อหมูครับเนื้อหมูต้องการจะได้เนื้อแดงเนื้อขาหน้าขาหลัง
มันนี่เขาก็สิมาซับ
เยอ
เนื้อสาม
ขนม
ะ
ชั้น
กันเลยนะคะ
ต้องการจะได้ส่วนใดขอเชิญครับมาเบิ่งเอาครับขายในราคาย่อมเยาเป็นกันเอง
สวัสดีเด้อ สวัสดี
บ่มีอย่างแล้ว
เนื้อหมูมาแล้วครับกระดูกหมูก็มีกระดูกซี่โครงก็มาหัวหมูหางหมูหูหมูมาเบิ่งเอาลูกพี่น้องเนื้อขาหน้าขาหลังเนื้อสันมาแล้วครับ
อันนี้
คิง
มีการมีงานสามารถสั่งได้ในราคาย่อมเยา
หยัง
หาอีแม่ไม่เห็นเนี่ย
แม่ แม่ เฮ็ดหยัง
<laughs>
กรอกน้ำบ่เห็นหรอก บ่งอ่อนในตุ่มเอ้า แม่จัง
ปล่อยไปใส่
แต่โอ้ แม่ยางลงไปเบิ่งดู ตัวมันซื่อๆนี่ล่ะ โอ้ย อย่าเข้าดาวอีก
เอายังไม่เข้าดาวเลย
ข่าวดาวปีนี้
คริสต์มาสอะไรนะ
เขาแล้วแต่ว่า
วันเพ็ญเดือน
โอ้
เจ๊
เมื่อกี้นี่ปีใหม่ไหม เข้าไปปีใหม่จัดปีใหม่
เออเออ
วันเพ็ญเดือน12
วางลง เจ๊
มันจะมีน้ำออกมาปะ เอาขึ้นมาได้ มาเบิ่งว่าเฮาสิตกกันบ่
เอาต้นผักขิงมันเหยียบผักแล้ววะ
วันเพ็ญ เดือน12
เจ๊มา
เดือน12เดือน12น้ำสมอง น้ำสมอง
เตะแห้งๆ เกือบเกิดขาด
เอ้า เรา เบิ่งมาเบิ่งกันข้างนี่ตอนที่หนูไปแข่งอะ คือเขาจะเตะขา ขามึงบวมเลย ฝั่งขวาก็เลยเจ็บเลย หนึ่งสอง
อุ้ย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 
ว้าวขาคอ ว้ายมันตก
เอา ใส่
ไม่ตายไหน
เออ
ไม่ตายสูงไปเลย สูง
ไก่น้อย
อู้เก่งว่ะ แม่พี่ก็จับเลย มันเปลวไหม ตัวเนาะ
อืม กุ๊ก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 
แม่เอาไปล้างก่อน เอาไปล้างทำไมเอาไปล้าง โอเค
โอ้ยเนาะ
มันเป็นเหี้ยมะฮูดำๆที่นี่นะครับฝากไว้สนิทนะจ้าคลิปหน้าพอกันไหมจ้าสวัสดีจ้า
เอาปิดคลิป
บ๊ายบาย บ๊ายบาย